ฉันมีความสามารถพิเศษ ถ้าฉันกินอะไรเข้าไป สไตล์ของฉันจะเปลี่ยนไปตามของที่กิน นิว เธอว่าเนทอะชอบฉันไหม
ก็ต้องชอบอยู่แล้วแหละ ใครจะไม่ชอบสาวเผ็ดร้อนแบบนี้บ้างล่ะ แต่ฉันว่านะ แกใส่ชุดอะไรอ่ะ ก็ดูดีไปหมดแหละ
เน็ต จะโอโคตรเซ็กซี่เลยว่ะ
อืมก็ดูแซ่บอยู่หรอกนะแต่ว่าฉันชอบผู้หญิงหวานๆว่ะ
ที่แท้ เนทเขาชอบผู้หญิงหวานๆนั่นหรอ
เฮ้ยเน็ต ดูนั่นดิเจ้าโอโคตรหวานเลยว่ะแกชอบไม่ใช่หรอผู้หญิงหวานๆอะ
สาวหวานมันตกเทรนด์แล้วว่ะฉันชอบผู้หญิงคูล
คูลงั้นเหรอ ได้
โหเจ้าโอแต่งตัวโคตรคูลเลยว่ะ
ๆเจ้าโอเย็นนี้คุณว่างไหมไปกินข้าวด้วยกันเปล่า
จัดไปวัยรุ่น เอ๊ะ
โห โคตรเท่
หลังจากนั้นมา ฉันก็กินของเย็นทุกวันเพื่อเปลี่ยนเป็นผู้หญิงที่คูลๆแต่ว่าช่วงเนี้ยอากาศหนาวขึ้นทุกวัน สาวคูลๆอย่างฉันก็มีหนาวบ้างล่ะ
นี่จ้าโอ อากาศหนาวขนาดนี้อ่ะแกยังแต่งตัวแบบนี้อยู่อีกเหรอเนี่ย ไม่หนาวหรือไง ทำไมไม่หาเสื้อผ้าอุ่นๆใส่
ก็ใส่เสื้อผ้าอุ่นแล้วมันไม่คูลอ่ะเดี๋ยวเน็ตเขาไม่ชอบ
นี่ ฉันถามแกจริงๆเถอะ แกทำแบบนี้อ่ะ แกมีความสุขเหรอ
ก็แน่นอนสิ ฉันชอบเขาอ่ะ
แต่ช่วงนี้อ่ะ ความสุขแกนับวันยิ่งน้อยลงนะ ที่จริงแล้วฉันมีพลังพิเศษสามารถมองเห็นตัวเลขความสุขบนหัวของคนได้นะ ตั้งแต่แกคบกับเน็ตอ่ะ ความสุขแกก็น้อยลงน้อยลง
กินอะไรของเธอเนี่ยเดี๋ยวก็อ้วนหรอกฉันบอกเธอแล้วไงฉันไม่ชอบคนอ้วนมันไม่คูลเอาไปทิ้งเลยนะ อ่ะกินนี่แทนถ้าเธอกินเนี่ยมันจะคูลขึ้นกว่านี้อีก ใส่อะไรของเธอเนี่ยมันไม่คูลเลยสักนิดถอดออกเลยนะ
เนทพยายามเปลี่ยนแปลงตัวฉันให้เป็นแบบที่เขาชอบ จนฉันเกือบหลงลืมตัวตนของตัวเองไปแล้ว
นมอุ่นที่คุณสั่งได้แล้วครับ
ฉันไม่ได้สั่งนมอุ่นนะคะ
ฉันสั่งให้เองแหละ อากาศหนาวๆแบบนี้อ่ะ ก็ต้องกินอะไรร้อนๆหน่อยสิ
ดีจังที่แกยังอยู่ข้างฉัน ยังคอยเป็นห่วงฉัน แล้วก็ไม่สนว่าฉันจะเป็นแบบไหน ถึงฉันจะไม่คูลอ่ะ แกก็ยังอยู่ข้างฉัน
เจ้าโอ ผมซื้อไอติมมาฝาก คุณกินให้หมดนะ คุณจะได้เป็นคนที่คูลมากที่สุด และก็เป็นคนที่ผมชอบมากที่สุดด้วย
คุณไม่ชอบฉันหรอก คุณก็แค่ชอบผู้หญิงคูลๆอ่ะ คุณไปหาผู้หญิงคนอื่นเถอะ
โถ่เว้ย
สุดยอดเลยอะแก แกโคตรจะคูลเลยอะ
คนที่รักคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง เขาก็รักคุณ จงเป็นตัวของตัวเอง